สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าเริ่มเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร สุภาพร เนื้อไม้ดีและครอบครัว กัลยาณมิตร แองเจล่า อเมโด พิธีถวายกองบุญ บุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตร ประมวลศิลป์ โฮคแลนด์ กัลยาณมิตร อิสเบล ฮาคินส์ กัลยาณมิตรแดง สารวรวงศ์ และครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญคือ กัลยาณมิตรประมวลศิลป์ โฮคแลนด์ กัลยาณมิตร แสง สารวรวงศ์ และครอบครัว กัลยาณมิตร แองเจล่า อาเมโด พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้น้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์ ชวพล ภัททชโว โดยท่านได้บรรยายธรรมเรื่อง ความเลื่อมใสจากการฟัง ซึ่งการฟังธรรมด้วยใจที่เลื่อมใส มีใจอยู่ในอารมณ์ที่สบาย ใจย่อมเปรียบเหมือนภาชนะใหญ่ที่รองรับบุญได้อย่างเต็มที่ จึงได้โอกาสแห่งการบรรลุธรรมได้ง่าย นี่คืออานิสงส์แห่งการฟังธรรมนั่นเอง พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตร วัดพระธรรมกายฟลอริดากันทุกท่านค่ะ